ทุกคนคะนี่คือเหตุการณ์ชายคนหนึ่งใช้ Google Earth เพื่อดูพื้นที่รอบๆบ้านของเขา แต่ดันไปสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติ ซึ่งสิ่งนี้แหละค่ะจะนำไปสู่การไขคดีปริศนาคนหาย ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะคะ คือมีคนพบภาพรถยนต์ที่อยู่ในสระน้ำแห่งหนึ่งผ่าน Google Earth พอตำรวจมาตรวจสอบก็พบว่าภายในรถนะคะ มีชายที่ชื่อว่าวิลเลียมโมดที่เขาได้หายตัวไปนานถึง ยี่สิบสอง ปี โดยแฟนสาวนะคะได้ให้ข้อมูลว่าเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในฟลอริดาเย็นวันนั้นวิลเลียมเขาโทรหาแฟนสาวของเขาบอกว่าเขาอยู่บาร์นะ แล้วเขาก็ได้บอกกับเธออีกว่าเนี่ยเดี๋ยวเร็วๆนี้เขาก็จะกลับบ้านแล้ว หลังจากนั้นนะคะ ก็มีคนพบเห็นว่าเขาเนี่ยได้ขับรถออกจากบาร์ไป ซึ่งคนแถวนั้นนะคะ ก็พูดว่าเขาดูปกติดีนะ ไม่ได้ดูมึนเมาอะไร และนั่นนะคะมันก็คือครั้งสุดท้ายที่สามารถติดต่อวิลเลียมได้ พอมีการไปแจ้งความคนหายตำรวจค้นหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนผ่านมา ยี่สิบสอง ปีก็เลยมีคนไปเห็นรถเขาใน Google Earth เนี่ยแหละค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวคดีที่ถูกปิดไปเพราะภาพจากดาวเทียมที่ใครหลาย ๆ คนมองข้ามไป งั้นทุกคนลองเข้า Google Earth แล้วก็ไปส่องดูรอบ ๆ บ้านของตัวเองดูสิคะเผื่อเจออะไรแปลก ๆ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ